เอาเป็นยังไง<ห><ห>บิดแหละสมุทรเหนะหมงน้องบดได้บเ,เบิงแบบยางไลเออสมพรมันคือสมุสนรโมโซนะงามชุดเรื่องบดสมุสนทรโมโซไปเบิงของเพิินเห็ดในแม่สมุสนทรเนี่ยคงเยี่ยม่บ่เคยเห็นไงแบบนี้จะเถื่อใหญ่เลยมันจะเป็นบางครับเอาสูงเขาเลยเอา เต็มเอหนีเขาแล้วจักแมทจักแมทแต่ละซันสูงจากแมทแต่ะซันแมทซีแมทีแมทอย่างเขียนห้าแมทอยู่นี่ลงด้ยห้าแมทแล้วบนี้ยังสูงสูงนี้นี่นะนั้นสองแมทตัวองยมมีแต่องยมสองแมยังมันเบิดมีห้าแมทแล้วจงเดลสัมน้ สิปนาที่บอกส่วนไรก็บยาแต่อันนี้หันพยายามมันถือสมส่วนเนาะผมเยี่ยมนี่นะเบื้องระดับคนเขาอะไรง่าน้อยกระสองเมตรมันถืงหกสองเมตรก็พอแล้วแล้วก็ใส่วงแดดวงอย่างไปก็ได้อันที่หนึ่งวันนี้ฝนเข้าออกนี่นะมันชิงามวงมาเข้าออกทั้งหน้างามด้วยก่ะเป๋าซุ่มอยู่แล้วเข้าเข้าออกนี่วันนี้เขาทั้งหลังมันมีแต่ประตูเดียว คนเป็นร้อยเ <c oughs> ขาเอาปตะตนน้อยนึ่งเขาไปใช้ห้องน้ำอยู่แสวเนี่ยเอาออกมาพี่นี่สะดวกบว่าหลายคนเป็นร้อยมาใส่จักห, 1, 2, 3, 4, 5, 5, ห้องหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้องพอบคนสม,มสนุทรยนงมาใส่อยู่นี่เหม,สม,มสอหือนสมุสรนเนาะอะไรน้องบริเหตุการณ์พันสามเหลี่ยมเหรอภัยเหตุสามเหลี่ยมอกเมื่อกี้นี้ ซีไฮเอก่อนผู้เหตุอัน,อนสัมเยี่ยมรั้นอ้อ,นนองไปเห็ดอะไรสองส่านว่าเบิดตึกมีบอนนอนนี่กับพินลักมองจุ้ยอีกะไรนี่เปนหัวเป็นตีนใช่กัน,นปีนบ,บุปินกับยาปัญหาระบบน้ำนี่นะระบบถส้วมนี่นะ อันนี้จะมาคุดคุมนี่อยู่นี่คุดคุมอยู่นี่คุดคุมอยู่นี่อยู่ทำมาใส่น้ากันเลยคุมเดียวกันไม่ใช่บุดีบบบตัวและตึกหนึ่งมีสี่ห้องมีสี่ตึกกันตึกละสี่ห้องว่ะตึกอันนี้ตึกละสี่ห้องว่ะสี่ห้องสี่ใบเปลืองขั้นใดญเนาะอันนี้น้องนี่เนาะ ขันใดเบิหันไซสือห่าห่าห้องเบิ้สีห้องหห้องอันนี้คือกันเบิ้ลละเฮ็ดมาเ่เฮ็ดมาเพื่อเยี่ังมันคือกันเบิ้่นี่นะคือกันเบินี่เฮ็ดมาเพื่ออย่งมันเปือละลตัวตัวสุกสวรรค์อธิบายบอกมันคือกันกระไดจิตติอนุชนานเนาะ แล้วโค้งสร้างคือบูมีคา,านคา,านสั้นส่งเนาะมีว่ะมีจันเล่นตุรูปมันมีอยู่ยนเาานาะเป็นเปดน็ดด่านเสาเโค้ดครับตัวนี้พยายามเบึงอ่ะบัตทนนี่มันคือก้วงบัทนนี่ไป คือทอนนี้มันขว่อมสองงานไปและพยายามเงห็ดงูของน้องต้องใหม่หลังคามุงหาใส่พร้อมอันนี้ไอ้บริพุทธธรรมมุงมุงหาใส่หลังคาเนี่ยขาดต่อนะพอพนอกรับเออมีเสาอยู่กลางห้องอยู่ใช่ยหลนเห็ดผ่านแต่เห็น,นเมื่อกี้นี่ห<ง>้องเฮียนนี่นี่ยนี่เนาะเขาออกเลยเป็นอย่างมันชิดลมไป อารมบ่ะลมกับท่านแหละจึงให้ไปปรึกษาจากโครงสร้างนะซึ่งให้ไปปรึกษาพวนี้ไม่เฮียนและเสาบังอยุตจะไปเฮียนจะไหนอันนี้คือกันนี่มันใส่มันใส่ได้แต่มันบสะดวกเสาแน่นานน้องรอยเบิ้องโครงสร้างผืนไม่ประสาสัมพันธ์อยู่งแ่ และส่วนน้องกับน,น่อยบนดีส่วนม่ได้ซับนีไมได้ซันีตัดส่วนเินตัดมียูน่นกากระไลยูเนาะเอาแปกนคผมคิดมันอย่างสรุปต้นไม้ไมไแ้กลิ่นแต่มีต้นไม้อยู่ทังกางนี่แหละ อันดึงพยัญชนะปรับตื่มใน,นทางเข่าทางหน้าแบบเสาโรมันโรมันนี่แบบออกมาได้ใส่ทีดีแวร์เฮาไปปรับรอัฒจันหน้าปรับอันนี้ตื่ม